We are Prodigy.
โอ้โหวิ่งดีกดอัดเกือบไม่ทัน มาเจอต่อ WarZ ยังไม่ทันได้พักเลย แหมเมื่อกี้อัดไม่ทันเขายิงกัน สาหลบหลบแบบนิ่งๆ เฮ้ย ขึ้นรถทำไม หายไปแหละ ยิงกันโป้งป้างโป้งป้างหายไปแหละ ชิบหายละ ทำไงดีปืนแม่งอุตส่าห์เพิ่งเกิด ปืนมียิงน้อยๆอยู่ เฮ้ยนั่นไง นั่นไง นั่นไง นั่นไงนั่นไง เมืองนี้คนดุจริง ชิบหายแล้วผมผมต้องตายแน่นอน หมอบ หมอบหมอบก่อน อยู่ไหนวะ เสียวเว้ยเสียวเว้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้ต้องมาตายอีกอุ้ย โอ้โหมองกันเลยโอ้โห มายังไงวะสไน โอ้โห ดังสนั่นเลยเว้ย โห ถอยละ ไม่ยงไม่อยู่แล้วตรงนี้ small view แม่ เรื่องดิบชัดๆเลย แม่งยังดิบ โอ้คนแม่งเยอะ เฮ้ย ยิงเลยวะ พาเข้าบ้านไหม เฮ้ยไม่ได้ยิงเราแน่นอนเสียงมาจากมุมขวา ฮะ ฮะ ยิงใครวะ ยิงแบบต่อเนื่องเลยนะ มุดเข้าบ้านมุดเข้าบ้าน เฮ้ยแม่งช็อตอะไรตอนนี้ จิบหายแล้วไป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 โอ้ย จะตายห่าอยู่แล้วคานไว้ลูก ช็อตอะไรตอนนี้วะ <laughs> บักแม่ง อยู่ในนี้แม่งปลอดภัย <laughs> เป็นบ้านหรือตู้คอนเทนเนอร์วะเนี่ย มีคนมามีคนมา มีคนมามีคนมา ได้ยินไหมได้ยินไหม เสียงซานี่ก็ซาจริง จำเฮ้ยอย่าพึ่งพึ่งมา ปืนจ่อแม่งเลยรอเอ้ยแม่งก็ช็อตไปไหนเนี่ย โอ้โหช็อตแรงอีก แรง แรงอย่างแรงเออ เฮ้ยอย่าเพิ่งช็อต พี่ช็อตอะไรตอนนี้วะ เฮ้ยช็อตสักที แม่งมันช็อตอะไรตอนนี้ต้องซื้อใหม่ใหม่ละ แม่ง ไม่กล้าไปไหน ไม่กล้าที่จะไปไหน แต่มัน เสียงมันอยู่แถวนี้มาก หมอบดีกว่า ออกไปไม่ตายเนี่ย ไม่อยู่แล้วเว้ย เฮ้ยของตก คานนี้ก่อน เมืองนี้ไม่คนดิบเยอะ คนดิบ แฟลต ทิ้งดีไหมวะ ไม่ค่อยจำเป็นเลย ดอกทิ้ง จะไปเมืองไหนดีวันนี้ ไปนู่นดีกว่า ข้างบนดีกว่า ตายเป็นตายเอาเปล่า เอาเปล่ากล้าเข้าไหม เอาไหมล่ะ กล้าเข้าก็กล้าเล่นเหรอวะ มา มา เข้ามือก็เข้าวะ แค่ตายเอง อืม แต่เมืองนี้มันเงียบไปแล้วนะ มันเงียบไปแล้วอะ ฮะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ หรือว่าคิดเอง เฮ้ย นั่นไง นั่นไง เจอไฟ เจอไฟ ไหนวะ เจอไฟแลบๆอยู่ข้างบนนู้นน่ะ เห็นปะ มีใครเห็นปะ มีใครเห็นแบบฟึบ จะบอกว่ายังมีคนอยู่ในนี้ เฮ้ย จะยืนทำไม ไม่กล้าไปเลยเว้ย มันไม่รู้ไงว่าอยู่ไหน อืม แม่งเมืองนี้แม่งยังดิบ ขอพันแผล ขอยากิน โอ้ ไม่มีสักอันเลยเว้ย หายไปไหนหมดวะ ยา อยากได้ยา เฮ้ย ของ drop ของ drop ของ drop คืออะไรวะ ไอ้เชี่ยนี่อีกแก โอ้ นี่ โอ้โห เออ สักนิดก็ยังดีวะ มา อ่ะ ต่อกันต่อ อย่าให้รู้นะอยู่ตรงไหน แม่จะวิ่งหนีให้ดู <laughs> วิ่งหนีเลย เก็บไม่ได้ อ๋อ เก็บแล้ว กินซะหน่อย อืม อร่อยดี อืม มีใครอยู่ไหม วิ่งเข้าเมืองแม่ง ไม่ต้องกงไม่ต้องกลัวแล้ว ผีไม่ต้องกลัวแล้ว กลัวคนดีกว่า เตรียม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  อืมอยู่ไหนวะ เล็ง เล็งรอแม่ง ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ต้องยิงเงี้ย ชิบหายแล้วไง อืมไม่มีหรอกมั้ง ไม่มีหรอกมั้ง เฮ้ยห้องนี้เหลือสิบสองแล้วน่าจะไปกันหมดละ อืมแม่งคิดว่าคน โดแม่งเอ้ยอุตส่าห์ มาต่อเขายิงกัน เซ็งเบย ต้องซุ่มอย่างเงี้ย โอ้ เฮ้ยแม่งตกใจหมด เดินไปเงียบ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  เงียบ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  ตอนนี้เราอยู่ในเมือง ต้องเงียบเงียบ ต้องมีเงียบเลยนะ เงียบเงียบเข้าไป ไม่ต้องตื่นกันหรอก โอ้ยเสียง อะไรกันนักหนาอุ้ย เชื้อจะตายห่า เอ้ยเอือ โอ้ตายซอมบี้โอ้โหอะไรวะ หนีคนแบบแบบมาตายซอมบี้ โอ้ ไปตายแล้วรอบนี้ โอ้อุตส่าห์ลุ้นมาตั้งนานมาตายซอมบี้ งั้น <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอเคครับ แล้วเจอเจอกันข้างหน้า ปุ้ย